ใครที่อยากเห็นมุมมองในเรื่องของแมวแบบ Beyond แล้วก็ เล่มนี้ต้องหามาอ่านให้ได้นะคะ สวัสดีค่ะ และนี่คือรีวิวสั้นๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พลอยก็ยังคงรีวิวการ์ตูนเล่มเหมือนเดิม เพราะว่ามีเยอะ การ์ตูนเล่มอันนี้นะคะ เป็นของอาจารย์จุนจิอิโต้ ถ้าเกิดว่าพูดชื่อนี้มาใครรู้จักเนี่ย แปลว่าน่าจะเคยผ่านการอ่านการ์ตูนแนวสยองขวัญของอาจารย์มาแล้วนะคะ เพราะว่าอาจารย์เนี่ยเป็นนักเขียนการ์ตูนสยองขวัญระดับ top ๆของญี่ปุ่นเลย ทีนี้ถ้าใครเคยรู้จักอาจารย์นะคะ อาจจะคิดว่าพลอยจะมารีวิวโทมิเอะหรือเปล่า ไม่ใช่นะ วันนี้พลอยจะมารีวิวการ์ตูนที่ออกแนวตลกของอาจารย์จุนจิอิโต้ค่ะ อาจารย์จุนจิอิโต้เขียนการ์ตูนแนวสยองขวัญก็จริงนะคะ แต่ว่าในบทสัมภาษณ์ของอาจารย์เนี่ย อาจารย์ก็เคยพูดไว้ว่าเวลาที่เขาเบื่อๆจากการ์ตูนสยองขวัญน่ะ เขาก็เขียนการ์ตูนตลกด้วย แล้วก็เล่มนี้ ก็เป็นการ์ตูนแนวตลกของอาจารย์จุนจิอิโต้ ชื่อว่าบันทึกน้องเหมียวของอิโต้จุนจิ หรือว่าจริงๆแล้วต้องเรียกอาจารย์อิโต้จุนจิ สิ่งหนึ่งที่พลอยชอบมากๆเลยนะคะ กับการ์ตูนเล่มนี้ก็คือเล่มเดียวจบ เวลาที่เราชอบการ์ตูนสักเรื่องหนึ่งอะค่ะพลอยจะรู้สึกเซ็งมากเลยถ้ามันแบบ สิบเล่มแล้วก็ยังไม่จบ ยี่สิบเล่มแล้วก็ยังไม่จบ เพราะว่ามันรู้สึกแบบค้างคานึกออกปะ อาจจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้มีความอดทนในการตามอ่านเยอะขนาดนั้นน่ะ เล่มเนี้ย ตอบโจทย์มากๆ รวมไปถึงเรื่องอื่นๆของอาจารย์ด้วยนะคะ ค่อนข้างจะเป็นจำนวนเล่มที่น้อย แล้วก็จบ พลอยก็เลยชอบ แต่ว่าความหนาบางก็แล้วแต่นะคะ มันเป็นเรื่องของแมวสองตัวนะคะ ชื่อว่ายงกับหมู ซึ่งอาจารย์เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเขาอยากเลี้ยงหมามากกว่า แต่ว่าแฟนอาจารย์เนี่ยเขาเป็นทาสแมว สุดท้ายอาจารย์ก็เลยต้องยอมเลี้ยงแมว เล่มนี้นะคะก็จะดำเนินไปเป็นแบบว่าอาจารย์จุนจิอิโต้เนี่ยเขาอยากจะผูกมิตรกับแมว แล้วก็มีการขิงกันระหว่าง แฟนอาจารย์กับอาจารย์ว่าแบบแมวจะรักใครมากกว่า อะไรอย่างเงี้ยจะเล่นกับใครมากกว่า แล้วอาจารย์ก็จะอิจฉาริษยาแฟนอยู่ตลอดเวลาที่แมวไปคอเคลียร์ใกล้ๆ ถ้าจะอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆโดยที่ยังไม่ต้องเปิดดูเนี่ยนะพลอยจะอธิบายว่ามันเป็นการ์ตูนที่คล้ายๆกับน้ำตากามเทพ ซึ่งจะมีแอคชั่นเวอร์เวอร์มากๆ แล้วอันเนี้ยมันเวอร์ไปในทางสยองขวัญนะคะ มันก็จะออกมาในลักษณะของยกตัวอย่างเช่น ตอนที่อาจารย์แบบอิจฉาแฟนที่แบบว่าแมวมาเล่นกับแฟนคนเดียว หรือว่าตอนที่แบบ แฟนบอกให้ทำนั่นทำนี่ให้แมวแต่ตัวเองไม่อยากจะทำอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายก็ต้องทำอยู่ดี แล้วแบบตอนโกรธหรือตอนอิจฉาตาขึ้นเส้นเลือดเยอะๆ หรือว่าแบบมีฉากที่อยากเล่นกับแมว แต่ว่าแบบเหมือนจะเอาแมวมากินแหม แล้วก็ยังมีมุมมองที่ดึงเรื่องน่ารักฟุ้งฟิ้งไปในทางสยองขวัญได้อย่างเนียนๆ แล้วก็ดูพอเหมาะพอเจาะมากๆนะคะ อย่างเช่นว่าการมองเห็นแมวเป็นตัวประหลาดแบบลายบนตัวแมวมัน เหมือนหัวกะโหลกแมวตัวนี้มันเป็นแมวต้องสาปหรือเปล่า มันจะได้เห็นมุมมองที่พลิกไปพลิกมาค่ะ และแน่นอนสำหรับคำเตือนเรื่องนี้ก็มีเช่นกันนะคะ ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตระหว่างคนที่อยากให้แมวรักกับแมว มีการที่แมวหนีออกจากบ้าน แมวกินขนม แมวกินข้าว การพยายามเล่นกับแมวด้วยอะไรต่างๆ ดูเบาๆ แต่ด้วยความที่คนเขียนเนี่ยเป็นปรมาจารย์ในด้านของการเขียนการ์ตูนสยองขวัญนะคะ ดังนั้นใครที่ขวัญอ่อน ใครที่ติดตาง่ายๆกับภาพที่มันดูน่ากลัว ขอเตือนว่าเอออาจจะ bye bye เล่มนี้ไปก่อน สยองขวัญทุกหน้าจริงๆ เพื่อความชัวร์ในการจะไม่ให้เราเสียตังค์ อันเนี้ยเขา สี่สิบห้า บาทใช่ปะ แต่จริงๆแล้วอ่ะเหมือนพอจะซื้อมาแพงกว่านั้นนะ ถ้าใครกลัวว่าจะเสียเงินไปโดยสุดท้ายแล้วตัวเองไม่ joy กับการอ่านอ่ะ มันก็ไม่ work ใช่ปะ มันจะมีตัวอย่างอ่ะในเน็ตอ่ะ search เรื่องเนี้ยดู อ่า มันจะมีตัวอย่างภาพอยู่บ้าง เดี๋ยวพลอยก็จะใส่ตัวอย่างภาพให้สัก หนึ่งถึงสอง ภาพแล้วกันนะ ให้ดูว่าไหวเปล่า ถ้าไหวก็ไปซื้อมาอ่าน ถ้าไม่ไหวก็ bye bye ไปก่อนนะคะ แต่ถ้าใครที่เป็นแฟนหนังแนวสยองขวัญอยู่แล้ว หรือว่าชอบอ่านการ์ตูนที่มันค่อนข้างสยองขวัญอยู่แล้ว เรื่องนี้ก็อาจจะเบามากสำหรับคุณนะ เพราะว่าเนื้อหามันไม่มีอะไรอะ่ะ เออ แต่ว่าคือพลอยอะ่ะ เป็นส่วนผสมระหว่างคนที่ชอบเรื่องสยองขวัญลี้ลับลี้ลับกับความที่ชอบการ์ตูนติงตองเช่นกัน เดี๋ยวไว้วันหลังจะรีวิวการ์ตูนติงตองนะคะ มันก็เลยมาลงตัวที่เล่มนี้ ถ้าใครอยากลองก็ไปสั่งซื้อได้นะคะ ในเน็ตก็ยังมีขายอยู่นะ สนุก